โอเคครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่น full team พรีเมียร์ลีกนะฮะไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงทีมผมก็มีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เดบรอยไม่พิษ ต้อง เอาโฟเดนลงไปแทน แล้วก็เอาโบโน่ไปแทน คาปิโยแล้วก็เปลี่ยนเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะเปลี่ยนเป็นลุก แล้วทีมฝั่งตรงข้ามเป็นคิกเคาน์เตอร์นะครับผม ฝั่งเขาได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับผม เปิดตีมาที่ ติดครับ ฟิลโฟเดนไหลไป บูโน่มาถึง เจชูเจชูไหลมาถึงฟูเดนครับโฟ ไหลมาที่บูโน่บูโน่ไหลไปปาเต โมฮัมเหม็ดซาร่ากาเบรียลเชซุสไหลมาให้ซาร่าลูกนี้นิ่มๆเข้าไปเลยครับโอ้โหขึ้นนำเร็วเลยฮะเปิดมาก็ยิงมาแล้วหนึ่งศูนย์ ฟูลทีมพรีเมียร์ลีกผมนะประตูแรกเป็นโมซาร่าครับผม ยิงให้ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ โรเมนิเก้มาที่ โรดิเกอร์ โรเบร์ตสันครับผมไหลมาที่โรดิเกอร์โรดิเกอร์เปิดมาติดฟิลโฟเดนเชชูตเจซูสโดนแย่งไว้กับเท้าเลยฟิลโฟเดนยังได้ครับมาที่เชซุสเชซุสไหลมา โดนฟาวาน บอลอยู่ที่ไลกาดครับผมแล้วเปิดมาลูกนี้ ดักได้เรามาถึงซอนเทืองมินซอนเทืองมินติดปาเตครับปาเตไหลมาบูโน่เฟร์นันเดส โฟเดนลูกนี้เชชุตเซซุต ไอ้อะไรวะเปนาโดซิวา โฟเดนจับบอลยาวไว้ครับลูกนี้ ไม่ได้ครับผม ลุมเมนิเก้ครับบูโน่เฟร์นันเดสไหลไปที่เบนาโดซิวา ไม่ถึงโฟเดนนะติดครับลูกนี้ แล้วก็จ่ายมาติดซิซิโก้อีก ปาเต ติดเมสซี่อีกโอ้โหติดไปติดมา เปิดตีก็ไม่ถึงเปิดตีโมซาร่าเซซุสจะทำชิ่งกันได้ครับลูกนี้ปั่นโค้งแต่ว่าติดไร้กาดฮะ โอ้โหเปิดตีครับเตะทิ้งทิ้งทิ้ง อยู่วันอยู่ที่เซนเทิงมิน มาถึงลุมมินิเก้ครับ โอ้โหพากไว้ถูกแล้วตอนเนี้ยเอ็มปัปเป้ครับโดนแย่งไว้ได้เลยบูโน่ สกุอะไรวะเนี่ยชื่ออะไรวะจำไม่ได้เมสซี่ไหลมาที่เอ็มปัปเป้ลูกนี้ยึกยักยังไง โดนแย่ไปได้ครับผม เชชุดไหลมาโบโน่ โอ้จ่ายติดอย่างเดียวเลยทุกคน ลุมเมนิเก้เมสซี่ก็ไม่ได้ติดฟานไดอีก มาติดอีก สกุฟาเรียอะไรวะชื่อมันชื่ออะไรวะ ฟานไดครับผมยังได้แล้วก็จ่ายติดเอ็มบัปเป้ลูกนี้ติดจอห์นสโตนอีกติดไปติดมา เมสซี่ลูกนี้ยังไงปั่นลูกนี้เข้ามือเดเกีย เฮียศาสตร์มาถึงเบนาโดแล้วก็ไปติดยังอยู่ที่บูโน่ครับผมไหลมาก็ไม่ถึงอีก ใครวะเนี่ยคนเนี้ยชื่ออะไรอ่ะ ติดซิเซนโก้ครับทำออกข้างไปอีก ได้ทุ่มครับฝั่งตรงข้าม ปาวานจะทุ่มทุ่มให้เมสซี่เปิดตีเปิดตีดวลกับแล้วซอนเฮืองมินโดนแย่มาได้อีก โมเซล่าไหลมาที่บูโน่ครับทำซิ่งกันชาร่าวิ่งทำทางไปแล้ว ซาร่าให้แล้วไปแต่ไม่ได้ครับติดโรเบร์ตสัน ปาเตยังได้ ปาเตมาถึง โมซาร่าจ่ายมาลูกนี้เจซูสล้ำหน้าไปก่อนครับ จะยืนไปทำไมอ่ะยืนล้ำหน้านั่นนะ จบครึ่งแรกไปครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ โอเคมาดูครึ่งหลังกันต่อครับทุกคน ซาร่าได้เคลียร์ วานไดจอห์นสโตน มาที่ปาเต้ ซาร่าวิ่งมาจากล้ำหน้าอีกแล้วเนี่ย ชอบวิ่งมาจากล้ำหน้าผมจ่ายแบบนี้ดูดิ แหวกมาไม่ให้เซซูสนะที่จริงผมจะให้เซซูสแต่ว่ามันถึงซาร่านู่นนะนีด้าครับจะเปิดขึ้นมาลูกนี้ นีด้าเปิดไปให้เอ็มบัปเป้ไม่ถึง บอลอยู่ที่วานไดเรโอเนเมสซี่ครับผมเอ็มบัปเป้ไหลหลุดมาแล้วลูกนี้กระชากเข้ามาแล้ว ไหลมาที่ลูมินิเกต ยังติดครับ บูโน่ฟิลโฟเดนไหลมาปาเต ส่วนเทงมินไปแย่งจากปาเตมาได้แล้วไหลมาก็ยังติดวานไดอยู่ดี ติดเปิดตีอีกเอาเอาลงไปเอ็มบัปเป้ วานไดเอาติดอีกเอาติดติดไปติดไม้แหละ ปั่นโค้งๆลูกนี้ก็เข้ามือ เด เค อาร์ อีก เด เค อาร์ เปิดมาไม่ถึงซาร่าโดนดักได้อีก เทนอาโน ติดไหมโอ้โหยังติดอยู่นะครับผม เปิดตีเมสซี่ โอ้เขาทำเขาต่อบอลดีมากทุกคน เนี่ยไหลเมสซี่ล้ำหน้าดิจานเอา โดน เมสซี่ต้องล้ำหน้าเป้าเมื่อกี้ เมื่อกี้เมสซี่มันล้ำหน้านะทุกคน ปาเต คือกักไหลมาถึง เบนาโดมาถึงบูโน่แล้วโมซาลาซาร่าล้ำหน้าบ่อยมากเลย ล้ำ ล้ำอย่างเดียวเลย โมซาร่า จะล้ำอย่างเดียวเลย ดีด้าเปิดยาวมา ถึงลูมินิเก้มงได้ครับเมสซี่ยังติดฮะ ติดเทนอาโน อาโนจ่ายปาเต ซาร่ายังไงออกซ้ายออกขวาดีแม่ที่บูโน่ โฟเดน แบนาโด ไหลมาโฟเดนล้ำหน้าอีกแล้ว ล้ำหน้าบ่อยมากเกมเนี้ย เดี๋ยวต้องแก้มือใหม่แล้วครับ เกมต่อไป ดีด้า เปิดดีดีด้ารอนานแล้ว เฮ้ยพวก เออ นั่นแหละ ติดหรือเปล่า ปาเต เจซุส โมซาร่าแบบ นั่นแหละครับ เซซุส หลบ หลบ ตอกซนมาที่ซาร่า โอ้โห ซาร่าเล่นเหนือเกิน ติดลงไปที่เกก เมสซี่ไหลมาลุงลุมไม่ถึง ปาเต เบนาโด โฟเดนมาถึงเจซุสลูกนี้ไหลโมซาร่าหลุดแล้ว ยิงเป็นดีครับเข้าประตูไปแล้ว ยิงเข้านิ่มๆเลย ไม่คิดว่าจะเข้าแต่ก็เข้าแล้วลูกนี้ ตอนแรกกะว่าจะไม่ยิงละ แต่ว่าปล่อยให้ยิง หักมากลายเป็นเข้าเฉยเลย งง เอาละครับทุกคนตอนนี้หนีไปละ หนีไปเป็นสองต่อหนึ่งละ ไม่รู้ว่าจะจบเลยหรือเปล่า นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ไหลแล้วลูกนี้โอ้โหไม่ไม่ไม่สโลว์อะ ซาร่า เนี่ยชอบติดแบบเนี้ย เวลาจ่ายอะ ชอนเทงเมน ติด โอ้ซาร่าหมุนแล้วจ่ายสวยนะลูกนี้แบร์นาโดซิลวายังไงดีด ไม่ถึงนะ ดีด ดีดสวยอะลูกเนี้ย บูโน่ ซาร่า โอ้โห ยังติดโรโรนิเกอร์อีก ซอนเฮงเมน โรเมนิเก้ โอ้โห ข้างฝั่งนู้นโล่งเลย ถ้าหลุดเมื่อกี้เรียบร้อย แล้ว เอ็มบัปเป้มาจังหวะนี้โดนซิกซินโก้ไปสกัดอีก ปาเต ฟิลโฟเดน นี่ครับ นั่นแหละ โดนอีกแล้ว ดักกันไปดักกันมา
Four added minutes has been indicated.
หมดทดเวลาสี่นาทีทุกคน อู้ย เป็นไง อื้อหือจอห์นสโตนช่วยได้ เกือบไปแล้ว นี่ไง เจอเบนาโด เฮ้ย บูโน่ดิ จำชื่อผิดถูกๆแล้วผมเนี่ย เนี่ย ลูกนี้เบนาโดไม่ถึง โอเคครับ เกมนี้ก็จบไปนะสำหรับผู้ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด หัวใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไป
Hello, attendees.
Let's go.
This is a lost children's announcement.